สวัสดี เอฟ ซี ครับใครเข้ามากดไลค์กดแชร์นะครับเนาะคลิปนี้อาจารย์ก็จะบอกต่อเลยนะครับสำหรับ สิบหก สิงหาอ่ะกราบสวัสดี เอฟ ซี ทั่วประเทศนะครับเนาะ คลิปนี้ใครเข้ามากดไลค์กดแชร์ใครผ่านมาเห็นคลิปนี้ถือว่าเรามีบุญร่วมกันใครกดไลค์กดแชร์ถูกรางวัลที่หนึ่งอาจารย์จะบอกต่อเลย สิบหก สิงหานะครับใครจะสู้ต่อไปด้วยกันก็ดูนะครับใครไม่สู้ต่อด้วยกันก็เลื่อนผ่านก่อนนะครับเนาะสำหรับผลประกอบการงวดหนึ่งสิงหาคมนะครับเนาะต้องบอกตามตรงว่า เข้าแต่ไม่ได้เงิน นะครับเข้าแต่ไม่ได้ตังค์เพราะอะไร อ่าอาจารย์ให้แปดเจ็ด แปดเก้า เจ็ดเก้า แปดห้า เลขที่ออกแปดห้าสอง ถ้าเป็นสองแปดห้าได้เงินถามว่ามาไหมมามามาเลยแหละแปดห้านี่มาเลยแต่มันไม่ได้เงินปูคืออย่างเพราะว่า มันเป็นแปดห้าสองถ้ามันเป็นสองแปดห้า สองห้าแปด ได้เงินถ้าอยู่คู่หลัง เลขวิ่งเข้ากลับมาเข้าเรียบร้อยสำหรับสายวิ่ง ตามฉายาที่บอกว่าเจ้าพ่อเลขวิ่ง เจ้าพ่อเลขวิ่งให้ห้างวด หลุดแค่งวดเมื่อกี้สำหรับเลขวิ่งงวดนี้กลับมาเข้าแล้วเพราะว่าซื้อเอียงก็ได้ขอให้มีแปด แล้วสี่คู่ที่ให้แปดเจ็ดแปดเก้าเจ็ดเก้าแปดห้าแปดห้านี่ถือว่ามา ถือว่ามาแต่ แบบนี้บ่ได้เงินพี่น้องห้ามดีใจเพราะมันไม่ได้เงินนะครับเพราะถ้าเป็นสองแปดห้าสี่โอเคอยู่ถามว่าเสียดายบ่เสียดายอะไรเจ็บใจอีกแล้วเป็นสองรอบแล้วรอบที่แล้วที่โดนแบบนี้เหมือนงวดนั้นงวดนั้นให้อะไรนะมาจังสี่ล่ะ งวดนั้นนะ งวดไหนวะ งวดนั้นกับมาจังสี่ล่ะแต่บ่ได้เงินนี่เป็นจังสี่มาตลอดเลย เสียดายพี่น้องเอ้ยเจ็บใจเลยก็เสียดาย เสียดายแห้ง เสียดายถือว่าเข้านะแต่ไม่ได้เงินห้ามแถ ผมบอกว่าเขาอยู่พี่น้องแต่มันมันไปคู่หนามันบ่ได้เงินแถบ่ได้แถบ่ได้ เดี๋ยวจะปล่อยต่องวดหน้าใครที่ยังรักกันก็ ค่อยตามนะครับใครที่คิดว่า เหนื่อยแล้วเราพักก่อนนะครับถ้าดวงเราลนเกินไปมันมันจะไม่สำเร็จนะจิตใจตอนนี้มันแต่ว่างวดนี้ดีกว่างวดที่แล้วนะกำลังใจอาจารย์ดูสีหน้างวดที่แล้วนี่ผมหน้าบูดเลยผมแบบ ไม่อยากว่าน้ำไผ่ผมไล่เมื่อเหมือนเลยมือนั่นแต่มือนี่คืออารมณ์ดีเพราะว่าอย่างอย่างน้อย แปดเราเห็นแปลว่าเลขวิ่งเรากลับมาแล้วสูตรสูตรเริ่มทำงานแล้ว อ่ะมันจะคล้ายช่วงนั้นที่ศูนย์ล้านเปอร์เซ็นต์เราหลุดใช่ไหมแล้วงวดต่อมาเรากลับมามาเข้ารูดเข้าวิ่งก่อนแล้วเราจะมาเข้าเจาะทีหลังแต่นี้ต้องบอกก่อนว่าคลิปนี้นะครับเป็นเพียงความชอบความเชื่อส่วนบุคคลอาจารย์ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดนะครับเนาะโปรดใช้สติวิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะครับเนาะอ่า เงินอยู่ในกระเป๋าของเราไม่ซื้อไม่เสียเงินเด้อพี่น้องเด้ออ่ะกดแชร์ครับไปต่องวดหน้าผมขอเวลาคำนวณแป๊บงวดหน้าผมเปรยๆไว้เลยว่ามีหนึ่ง มันออก
เปยไว้นี่
อ่ะงวดหน้าเปรยๆไว้ว่ามีหนึ่งกับศูนย์ มีหนึ่งกับศูนย์งวดหน้านะครับชอบไหมใครชอบหนึ่งบ้างครับ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับสู้ๆค่ะอาจารย์ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับอ่ะเตรียมปากกากระดาษหน่อยทุกคน บ่เบาโดนเด้อมันกี่ถือดา ถือว่าร้องโอเค พร้อมเนาะ
สอง
พร้อม อ่ะพร้อมนะพร้อมพร้อมพิมพ์พร้อมมา สิบหกสิงหาสองพันห้าร้อยหกสิบแปดซื้ออะไรก็ได้ ขอให้มีหนึ่ง
หนึ่ง
ซื้ออีหยังก็ได้ขอให้มีหนึ่ง มีหนึ่งหยังแน่ หนึ่งศูนย์
หนึ่งศูนย์โอ้โห
หนึ่งสาม
หนึ่งสาม
สามศูนย์ แล้วก็หนึ่งห้า ฟังอีกครั้ง สิบหกสิงหาสองพันห้าร้อยหกสิบแปดซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีหนึ่ง หนึ่งศูนย์ หนึ่งสาม
สาม
สามศูนย์ แล้วก็หนึ่งห้าหนึ่งศูนย์หนึ่งสามสามศูนย์แล้วก็หนึ่งห้า ซื้อยังก็ได้ขอให้มีหนึ่งสามตัว สามที่นั่ง หนึ่งสามศูนย์
หนึ่งสามศูนย์
หนึ่งสามห้า
หนึ่งสามห้า
เม็ดเดียวตัวเดียวคือหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง
อืมดีดี หล่อ
เม็ดเดียวคือหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งอ่ะ
เลขหล่อ
มีหนึ่งศูนย์หนึ่งสามสามศูนย์แล้วก็หนึ่งห้ามีอยู่สี่คู่ สามตัวหนึ่งสามศูนย์กับหนึ่งสามห้า ชอบที่สุดเนาะเม็ดเดียวคือหนึ่งศูนย์ใช่ไหม ถามว่าตัวไหนเด่นๆเนาะเด่นๆในนี้เลย เด่นๆคือตัวนี้มากมากเลยนะไอ้หนึ่งสามห้าเด่น
หนึ่งสามห้า
หนึ่งสามห้าเด่นเพราะงวดก่อนสูตรนี้เข้าหมดเลย หนึ่งสามห้าเด่น นะ มันจะมีหนึ่งศูนย์หนึ่งสามสามศูนย์แล้วก็หนึ่งห้า สามตัวกับหนึ่งสามศูนย์หนึ่งสามห้า ก็ ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีหนึ่งนะครับชอบไปที่หนึ่งอันนี้เป็นความชอบส่วนบุคคลอาจารย์ไม่ได้ยืนยันว่ามันจะออกนะครับเป็นเพียงความชอบส่วนตัวอาจารย์เท่านั้นโปรดใช้สติวิจารณญาณในการรับชมเด้อพี่น้องเด้อนะครับบอแมนว่า ไปทุ่มซื้อนะครับใครศรัทธาก็ พิจารณาเอาเองนะครับวันนี้ อาจารย์ต้องให้ทุกคนพิจารณาว่าอาจารย์ดีไม่ดีสมควรที่จะดูต่อไหมถ้าไม่สมควรดูต่อก็กดบล็อกไปได้เลยนะครับแต่ว่าถ้าคิดว่าเอออย่างน้อยอาจารย์ก็ยังให้เข้าวิ่งแปด แปดห้ามันก็ยังมาแต่ว่ามันแค่ไปอยู่คู่หน้าก็พิจารณาเอางวดนี้ดีกว่างวดก่อน งวดก่อนนี่ไม่ใกล้เลยงวดก่อนจักจักอยู่ไส้เขาป้าเขาดงต้องงวดนี้นะ มาทั้งแปดทั้งหาอยู่ก็ถือว่าเข้าประสบความสำเร็จอยู่พี่น้องนะครับ โอเคทันแล้วนะมิ